สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ โอ้โหนะฮะ นะฮะก่อนจะไปชมพระปิดตากันนะฮะตอนที่สามนะครับ น้องๆพาพี่ๆมาชมรุ่นนี้กันก่อนครับนะ น้องว่าจะไม่เอามาแล้วเป็นไปไม่ได้ครับ รุ่นนี้นะครับเป็นหน้าเดียวกับเหนือดวงของหลวงปู่จือเลยพี่ โอ้โห บอกเลยว่าทีเด็ดครับนะ แค่กล่องก็สวยแล้วนะพี่นะ แค่กล่องก็สวยแล้วนะครับหนึ่งกล่องจะมีเฮงห้าสิบองค์เท่านั้นนะพี่นะ บอกเลยว่ารุ่นนี้สวยมากนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวน้องนะฮะขออนุญาตนะฮะแกะเลยนะรุ่นเหลือเพียงนี้นะพี่ประมาณยี่สิบกว่ารุ่นได้นะครับยี่สิบกว่ารุ่นได้นะครับ เดี๋ยว มาแกะ รวยพันล้านของหลวงปู่จือกันครับนะผมบอกเลยว่าสวยมากเป็นเหรียญไข่นะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพนะ ขออนุญาตตัดภาพไปเลยแล้วกันครับนะพี่จะได้ เร็วๆนะพี่นะจะได้เร็วๆนะครับ อืมนะครับจะได้เร็วๆนะพี่ชายนะครับ ขออนุญาตตัดภาพเลยนะ เรียบร้อยแล้วพี่นะฮะแบ่งมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบห้า องค์นะครับ เปิดเป็นสอง อี พี นะครับ เปิดเป็นสอง อี พี อี พี ละยี่สิบห้า องค์นะครับ นี่ฮะ ใส่ครบใส่ได้ครบไหมนี่ นะครับ ไปเป็นถาดเล็กนะพี่นะ เป็นถาดเล็ก นะฮะ อี พี ละยี่สิบห้า องค์ ใส่ไม่พอด้วยพี่ ล้นนะฮะ ล้นไม่เป็นไรนะครับ อ่า โอเคนะครับ ยี่สิบห้ารายการนะฮะ แถวละเจ็ด สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โอเคครับ ยี่สิบห้า องค์นะครับ เดี๋ยวมารับชมกันพี่ชายนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรนะครับ รุ่นละสามร้อยห้าสิบบาทนะ สามรุ่นส่งฟรีครับนะสาม เอ้ย ส่งฟรีอยู่แล้ว <laughs> โทษทีพี่ส่งฟรีอยู่แล้ว สามรุ่น หนึ่งพัน บาทนะครับ สามรุ่น หนึ่งพัน บาท ผมมีพระแถมให้องค์หนึ่งนะครับ อ่า อย่างนี้ดีกว่า มา มาดูรายการที่หนึ่งเลยพี่นะครับ มาดูรายการที่หนึ่ง เฮ้ย รุ่นนี้ไม่มีรายการมานะฮะ ไม่มีรายการมา เดี๋ยวผมขอเปิด search ดูนะครับ องค์ที่หนึ่งเปิดมานะฮะ รุ่นนี้นะ ถ้าพี่ๆจำได้นะครับ รุ่นเหนือดวงอะ หน้าเดียวกันเลยนะฮะ หน้าเดียวกันเลยที่แรงๆหน่อยพี่ โอ้โห เปิดยากฮะ รายการนี้เปิดยากครับพี่ นี่ฮะ เดี๋ยวก่อนจะเปิดดูสักครู่นะพี่นะ เดี๋ยวผมเอาใบรายการให้แป๊บนึงพี่ชาย หรือเขามีใบรายการแล้ว น่าจะขอดูก่อน รายการนี้เปิดมาครับ โอ้โห โอ้โห พี่ โอ้ย รายการนี้เปิดมาครับ อ๋อ มีใบรายการให้แล้ว ไม่ต้องแล้วงั้น นี่ฮะ เห็นไหมพี่ บอกแล้วว่าสวย ตอนแรกน้องจะไม่เอามาอยู่แล้วนะครับ แต่ พระสวยน้องจะคัดมาให้นะฮะ พระย่อยนี่ไม่ ไม่เอามาเลยครับ ไม่เอามาเลย เนี่ย รายการนี้เป็นเหรียญหล่อสำริดโบราณนะครับเซอร์ไพรส์หน้ากากเงินลงยาจีวร นะครับเลี่ยมกรอบนะฮะ เลข code number เลขลงท้ายเก้าโอ้ย รายนี้จะจัดสร้าง เซอร์ไพรส์หน้ากากเงินยาจีวรเลี่ยมกรอบเลขเฉพาะเลขลงท้ายแปดเก้า นี่ฮะโอ้ยนี่น้องได้มานะนี่ หนึ่งหนึ่งเก้าอ่าแสดงว่าได้หน้ากากเงินจัดสร้างน้อยพี่นะฮะจัดสร้างน้อยนี่ เนื้อหล่อสำริดนะฮะโบราณตอกเก้ารอบอุ้ยตอกเลขโค้ดโบราณด้วยนะเนื้อหล่อสำริดพี่องค์นี้เอาไปพี่ห้าร้อยบาทหน้ากากเงินนะพร้อมเลี่ยมแล้วนะพร้อมเลี่ยมนะครับรุ่นรวยพันล้านครับพี่โอ้โห สุดจัดพี่องค์แรกมาก็สุดจัดนะ ต่อมาพี่องค์ที่สองนะครับ นะฮะน้องจะเปิดแบ่งเป็นสอง อี พี นะครับ อี พี แรกกับ อี พี ที่สองนะครับเปิดรอบละยี่สิบห้าองค์นะครับรุ่นนี้จะมีอ่าหนึ่งลังจะมียี่สิบห้าองค์แต่ถ้าใครอยากได้ลุ้นก็ได้นะครับใครอยากได้ลุ้นก็ได้ รายการนี้เปิดออกมาครับโอ้โห ทีเด็ดเลยนี่หว่าพี่แต่ละองค์รุ่นนี้นะฮะทีเด็ดเลย นี่ฮะที่ผมบอกว่าบอกเลยว่าพี่ๆรุ่นนี้ทีเด็ดจริงนะฮะ รายการนี้เลข code number เจ็ดเก้าเนื้อชุบเงินคุยพื้นลงยาชมพูหน้ากากชุบน้ำทองคำแท้เซอร์ไพรส์ฝังพลอยนพเก้าเลี่ยมกรอบเฉพาะเลขลงท้ายด้วยเก้าโอ้โหนี่พี่ นี่ฮะโอ้โห สวยๆพี่เลข code number เจ็ดเก้านะครับรายการนี้เอาไปพี่ชายน้องแบ่งให้ที่ หกร้อยบาทนะหกร้อยบาทพี่นะฝังพลอยด้วยเอาไปห้าร้อยห้าสิบผมขออีกห้าสิบบาทแล้วกันเพราะองค์นี้ห้าร้อยเลยหน้ากากเงินนะผมขอห้าร้อยห้าสิบ นะแบ่งให้พี่ชายนะครับแบ่งให้นะ บอกเลยว่าพี่นะซื้อรุ่นไปพี่สามร้อยห้าสิบนะยังไงก็คุ้มนะครับรุ่นนี้ น้องบอกเลยนะฮะยังไงก็คุ้มเพราะรุ่นนี้ น้องบอกเลยว่าสวยจริงนะครับถึงเอามาให้เล่นกันนะพี่นะ ต่อมาพี่รายการที่สามเปิดมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองต่อโคดหัวเสือรอบ นะฮะลงยาจีวรเซอร์ไพรส์ฝังพลอยไล่สีเฉพาะเลขที่ลงท้ายด้วยเจ็ดเก้า โอ้โห นี่ฮะ สวยจริงๆนะพี่ นะเลขโค้ดอะไร โอ้เปิดได้เลย นะฮะ นี่พี่ นะที่น้องบอกว่าสวยจริงเลข code number หนึ่งหนึ่งสาม นี่ฮะรายการนี้เลข code number หนึ่งสี่สามนะครับรายการที่สามเอางี้เอาไปแค่สามร้อยบาทพอพี่นะฮะสามร้อยบาทพอพี่รายการที่สามนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สี่ครับ นะรายการที่สามสวยไหม สวยนะพี่สามร้อยบาทเองนะฮะลองเลือกดูพี่ชาย นะครับรายการที่สามนะครับรายการที่สี่เปิดมาพี่ รายการที่สี่ครับนี่ฮะ โอ้โห รายการที่สี่ครับเป็นเนื้อชุบสามกษัตริย์องค์เงินจีวรทองพื้นนาคเซอร์ไพรส์ฝังพลอยไล่สีเต็มสังคติ นี่ฮะโอ้โห เป็นหนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในนั้น หนึ่งในนั้นเลขโค้ดเบอร์สามเจ็ดนะครับ นี่ฮะเซอร์ไพรส์ฝังพลอยไล่สีนะพี่ นี่ โอ้โห ได้กรอบมาแกครับรายการนี้เราได้กรอบมาแกพี่ นี่ฮะโอ้ สวยจัดนะครับรายการนี้สวยจัดพี่ นี่ฮะ รายการนี้ฝังพลอยเต็มสังกตินะเนื้อสามกษัตริย์ด้วยพี่น้องขอที่หกร้อยบาทนะฮะน้องขอที่หกร้อยบาทพี่รายการที่สี่โอ้ยสวยจริง เป็นไงพี่น้องบอกแล้วว่าตัวนี้สวยจริงนะครับ นี่ฮะแต่ อี พี เช้านี้ครับเดี๋ยว พี พี ปิตานะฮะประมาณสักอีกนิดหนึ่งพี่นะเอสักสี่สามสี่โมงนะครับ ต่อมาองค์ที่ห้า โอ้โห เนื้อทองแดงผิวไฟต่อโค้ดเก้ารอบลงยาจีวรเซอร์ไพรส์หน้ากากเงิน พับโอ้โหรายการนี้นะ โอ้ยสวยๆครับ เนื้อทองแดงผิวไฟพี่เลขโค้ดนัมเบอร์อะไรพี่หนึ่งสามศูนย์พี่รายการนี้นะสามร้อยบาทพี่ชายนะสามร้อยบาทพี่รายการที่ห้า ต่อมาเป็นรายการที่หกครับ ถ้าใครเอาลุ้นก็ได้นะครับลุ้นสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งจัดส่งฟรีนะจัดส่งฟรีนะครับพี่ชายนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่โอ้โห รายการที่หกครับ มาอีกแล้วพี่รายการที่หกมาอีกแล้ว รายการนี้เป็นเนื้อชนวนมันม่วง ต่อโค้ดพุทธคุณหลังเลเซอร์องค์พญานาค อุ้ยสวยเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้า จะสร้างสามสิบองค์ในโลก นะฮะถ้าองค์อื่นนะถ้าองค์อื่นที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยเก้าพี่จะไม่เลี่ยมกรอบนะ จะไม่ได้เลี่ยมกรอบเนี่ยจะเป็นเซอร์ไพรส์เฉพาะเลี่ยมกรอบ นี่ฮะโอ้โห แช่น้ำมันว่านพี่ยังสวยเลย โอ้โหสวยจริง นี่ฮะ โอ้ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าพี่จ๋านะสวยมากพี่ชายสวยจริงครับพญานาคก็สวย นี่ฮะ รายการนี้นะผมขอเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบบาทพอนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพอนะเบาไหม <laughs> เบาไหมพี่ผมก็เปิดไม่ถูกอะไม่ขาดทุนก็ไม่เป็นไรพี่ไม่ขาดทุนก็พอแบ่งพี่น้องกันไปนะครับต่อมารายการถัดไปพี่รายการที่เจ็ดครับ แป๊บนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ นี่โหชนวนผิวลุ้งคุยพื้นลงยาแดงนะครับ โอ้โห สวยจริง นะครับสวยจริงน้องขอตัดแป๊บนึง นะครับ นี่ฮะองค์ที่เจ็ดนะพี่จ๋า นะฮะองค์ที่เจ็ดนี่ น้องบอกแล้วว่ารุ่นนี้สวยโอ้เลขคุณเบอร์สองหลักด้วยเลขคุณเบอร์ตัวเดียวด้วยหมายเลขสอง นี่ฮะหมายเลขสองพี่หน้าปู้คมๆเลยนะครับเป็นหน้าเดียวกับคล้ายๆอ่าเหนือดวงเลยพี่นี่ รายการนี้นะผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่ชาย สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะสำหรับรุ่นรวยพันล้านนะครับ ต่อมาครับพี่ชายต่อมาเป็นรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาครับเนื้อชุบทองคุยพื้นลงยาแดง นะครับเนื้อชุบทองคุยพื้นลงยาแดงครับ นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะ เนื้อชุบทองคุยพื้นลงยาแดง แล้วลายคุยพื้นยังสวยเลยพี่เลขคนเบอร์สองสามนะ เลขคนเบอร์สองสามพี่นี่คุยพื้นลงยาแดง โอ้โหสวยจริงๆครับพี่นะรายการนี้ฮะเนื้อชุบทองนะฮะลงยาแดงพี่สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่ชายลองเลือกชมดูนะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับ รายการที่เก้ารายการที่เก้า ถือว่าสวยกันเลยนะถือว่าสวยเลยพี่ โอ้ย รายการที่เก้าขออนุญาตเปิดมาครับเป็นเนื้อสตะโลหะ หน้าล็อกเก็ตป่ะพี่โอ้โห ทำไมสวยแบบนี้นะฮะ นะรุ่นนี้ถือว่าสวยจริงๆครับพี่นะฮะอย่างที่น้องแจ้งแจ้งไว้นะครับ นี่ฮะยอมใจรุ่นนี้เลยนะครับ นี่สักครู่นะพี่ชายนะครับสักครู่ นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะสวยงามนะฮะสวยงามจริงๆนะล็อกเก็ตฉากเงินนะจากสีเงินเลขค้นเบอร์สามหกพี่ชายนะฮะรายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอนะฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับนะเอาไปบูชากันได้เลยนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายมาลุยกันต่อครับรายการที่สิบ สวยทุกองค์ครับสวยทุกองค์พี่รุ่นนี้นะน้องการันตีกันเลยนะฮะก็บอกมาแล้วว่านะพี่ๆนะครับเอาพระที่สวยมาแบ่งปันพี่ๆอยู่แล้วนะครับอย่างนั้นลืมอุดหนุนน้องด้วยแล้วกันนะครับ ต่อมาครับรายการนี้เปิดมาพี่เป็นรายการที่ สิบครับ โอ้โห รายการที่สิบนะครับเป็นเนื้อสตะลงยาขาวเนี่ยนี่ฮะ โอ้โหฝั่งเพชรเนี่ย นี่ฮะรายการนี้พี่นะฮะเอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะฮะรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบนะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเปิดออกมา โอ้โหสิบเอ็ดเป็นรายการอะไรเนี่ย รายการสิบเอ็ดเปิดออกมาเป็นล็อกเก็ตแปดเหลี่ยมฉากทอง โอ้โห อุ้ยสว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 ย ล็อกเก็ตแปดเหลี่ยมฉากทองครับรุ่นรวยพันล้านนะฮะด้านหลังอุดมวลสาร นะฮะ อยากเห็นเลข code number นี่ สวยเลยพี่จ๋าเลข code number สามสี่ นะครับนะเลข code number สามสี่ด้านหลังเป็นหน้าปกนี่ นี่เอาไปพี่นะฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สิบเอ็ดนะฮะ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองเปิดออกมาครับ หู เนื้อเงินชุบน้ำทองคำโอ้โหฝังเพชร เต็มจีวรเลี่ยมกรอบอินตาลีฝังเพชรสั่งจะสร้างเก้าองค์ เลข code number อะไรครับพี่โอ้โห สวยจริงๆครับเลี่ยมกรอบอิตาลีนะครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเลข code number ก่อนนะ มาดูพร้อมๆกันพี่โอ้โห อันนี้เนื้อเงินชุบทองคำนะฮะ สวยมากนะฮะสวยมาก เลข code number หมายเลขสองโอ้โหร้องหัวหน้าพี่จ๋า เลข code number หมายเลขสองร้องหัวหน้าครับ นี่ฮะร้องหัวหน้าพี่นะ โอ้โหสวยๆเลยนะครับสวยๆกันเลย นะฮะรายการนี้ผมขอที่ สองพัน บาทแล้วกัน นะฮะรายการนี้ผมขอที่ สองพัน บาทครับนี่ นี่ฮะแบ่งให้เลยนะฮะสวยๆเลยพี่นะครับสวยมากสวยมากสวยมากนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามครับเปิดออกมาเป็นเนื้อชนวนโพนี่ลงยาขาว โอ้โห เนื้อชนวนนะครับผิวลุ้งนะครับ นี่ฮะ เนื้อชนวนผิวลุ้งลงยาขาว เลขโค้ดเบอร์สองแปดนะพี่ เนี่ยโอ้โหได้เซอร์ไพรส์ฝั่งพลอยครับพี่ ได้เซอร์ไพรส์ฝั่งพลอยพี่เนี่ยเอาไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายฮะต่อมาพี่รายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีรวมโค้ดพุทธคุณหน้ากากเพ้นเลขโค้ดเบอร์สี่สองเอาละพี่นะครับ เนื้อเนื้อแร่เหล็กน้ำพีเหรอพี่ ใช่ไหม รายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพี โอ้โหพี่ สวยมากนะสวยมากพี่ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์สี่ศูนย์พี่นะ เนื้อเพ้นท์พี่รายการนี้เอาไปพี่นะสี่ร้อยบาทพอพี่สี่ร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบสี่นะฮะ ต่อมาเป็นรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นเนื้อชุบเงินคุยพื้นลงยาแดง หน้ากากชุบทองคำแท้เลขโค้ดเบอร์สามหก โอ้โห สวยอะพี่เอ้ย นะครับยังสวยครับพี่รายการนี้นะฮะ เนื้อชุบทองคำแท้หน้ากากชุบน้ำทองคำโอ้ สุดจัดพี่อย่างนี้อย่างเนื้อเงินเนี่ย รายการนี้อย่างเนื้อเงินพี่จ๋านี่ฮะ โอ้โห เลขโค้ดเบอร์สามหกรวมมาได้เก้าพี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องไปฮะสี่ร้อยบาทพอพี่สี่ร้อยบาทพอครับนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเป็นเนื้อเงินคุยพื้นลงยาน้ำเงินครับนะหน้ากากชุบทองคำแท้ นะหน้ากากชุบน้ำทองคำพี่โอ้โห เซอร์ไพรส์ลงยาร้อนสิบเก้าเหรียญนะฮะ เดี๋ยวผมดูแบบ โอ้โห หน้ากากชุบน้ำทองคำพี่เลขเนื้องอนะฮะ เนื้องอนะพี่นะฮะ เลขคนเบอร์สามห้าพี่นี่ รายการนี้เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ความสวย ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะฮะรายการนี้โคตรสวยพี่นะฮะรายการที่สิบหกครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินคุยพื้น ลงยาน้ำเงินครับนี่ รายการนี้รับไปพี่ชายนะครับน้องแบ่งให้ราคาเบาๆครับเลข code number ไม่ได้เอาไม่ code number ไม่รู้ด้วยเอาไปลุ้นเองนะครับรายการนี้ขอแค่สามร้อยบาทพอพี่นะผมจะส่งให้เลยนะครับพิเศษให้นะครับต่อมาครับรายการที่ สิบแปดครับ รายการที่แปดเนื้อหล่อเหล็กน้ำพีครับโบราณ นะฮะชุบหน้ากากทอง นะฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โห โอ้ยเนื้อหล่อเหล็กน้ำพีอะ หน้ากากชุบน้ำทองคำ ต้องเปิดให้พี่ดูนะนะมีขวัญใจนะฮะสายเหล็กน้ำพีนะคอยสะสมอยู่นะเพจเรานี่ต่อโค้ดรวมอย่างนี้เลยพี่นะ นี่เลขโค้ดเบอร์ตองหนึ่งนะครับ ถือว่าสวยพี่นะครับน้องบอกแล้วว่ารุ่นนี้สวยธรรมชาตินะครับนะ ลองเทียบดูได้พี่นะลองเทียบดูได้นะเลขตองหนึ่งด้วยนะครับขอแบ่งปันพี่น้องเบาๆพี่ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากชุบน้ำทองคำสี่ร้อยบาท นะฮะน้องขอสี่ร้อยบาทพอพี่นะครับ เนี่ยถ้าชอบก็มาถ้าไม่ไหวก็ต่อรองได้พี่แต่ถ้าไหวก็จัดเลยพี่นะครับ <laughs> เลขตองครับนะเลขตองพี่นะ ต่อมาครับนะพี่นะฮะต่อ รายการที่สิบเก้าครับโอ้โห รายการที่สิบเก้าเปิดมาครับเป็นเนื้อกระดูกช้างแกะสลักเสมือนจริงโอ้ รายการนี้กระดูกช้างพี่นะครับแกะสลักเสมือนจริงนะฮะน่าสนใจน่าสวยมากนะครับเลข code number หนึ่งสามครับโอ้โห นะฮะรายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทพอพี่สี่ร้อยบาทพอครับนะฮะต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ รายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบน้องเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้นวะหุ้มทองคำแท้ครับเอาแล้วนวะหุ้มทองมาแล้วครับ มาแล้วนี่ฮะรายการนี้ ที่สุดนะครับนวะหุ้มทองคำนี่ ย้ำนะครับว่าเป็นหุ้มทองคำเลยนะ นี่ฮะ เซอร์ไพรส์หนึ่งถึงเก้านะฮะ เลขโค้ดอะไรพี่หนึ่งสองโอ้โห เลข code number หนึ่งสองจะสร้างร้อยห้าสิบเหรียญนวะหุ้มทองคำพี่นวะหุ้มทองคำนะครับผมขอเปิดปันที่น้องที่เจ็ดร้อยบาท อ่ะหกร้อยพอพี่สำหรับ อี พี นี้หกร้อยพี่ใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้นะเอาไปพี่หกร้อยบาทพอนะครับต่อมาพี่เป็นรายการถัดไปครับ รายการถัดไปครับรายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดนะฮะเนื้อชุบทองคุยพื้นลงยาน้ำเงิน โอ้นี่รายการนี้ นะครับนะเอาไปพี่สามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับเลข code number สองสองเอาไปพี่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับเป็นรายการที่ ยี่สิบสองนะฮะ รายการยี่สิบสองครับเป็นเนื้อตัดชิดชุบ สาม เค นะฮะองค์ดำนะลงเลขท้ายลุ้นฝั่งเพชร เลขท้ายหนึ่งแปดเก้าลุ้นฝั่งเพชรโอ้โหตัดชิด นะฮะตัดชิดหุ้มทองคำนะฮะ เลข code number หนึ่งสามพี่เอาไปสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยเอาไปพี่ชายนะครับโอ้สี่ร้อยแค่ค่ากรอบก็ไม่ได้แล้วพี่ <laughs> สี่ร้อยบาทพี่นะครับ นี่ฮะน้องมาแบ่งปันให้นะครับนะขอให้พี่พี่ชายอุดหนุนน้องแล้วกันนะครับนะช่วยกันอุดหนุนพี่นะครับ น้องได้อ่ามีกำลังใจนะฮะ <laughs> ในการหามาให้พี่ๆนะครับต่อมาพี่รายการที่ยี่สิบสามเอ้ยใช่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะครับเป็นรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้า ต่อโค้ดเก้ารอบสอดไส้นวะเลข code number ยี่สิบเก้านี่สอดไส้ครับสอดไส้สอดไส้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะฮะต่อมาพี่รายการถัดไปครับ รายการถัดไปครับเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการรองสุดท้ายแล้วนะรายการรองสุดท้ายพี่นะรีบจับโทรศัพท์รีบโทรจองกันได้เลยรายการนี้เนื้ออัลปาก้าเลยครับหน้ากาก paint มาโอ้โหไม่ paint รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่นะฮะหน้ากากอัลปาก้าสวยๆแบบนี้กันเลยทีเดียวครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับเลข code number พี่สี่เก้านะโห นะเลข code number สี่เก้านี่ฮะสวยๆเลยต่อโค้ดถุงเงินถุงทองครับนะเอาไปพี่ส สามร้อยห้าไอ้สามร้อยพอเอาไปสามร้อยพี่ใครไหวใครได้ครับ ต่อมาพี่รายการที่ยี่สิบห้าครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเปิดออกมา รายการยี่สิบห้าเปิดมาเป็นนวะต่อเก้ารอบ แชมเทมโอ้โหนวะเก้ารอบผิวออกม่วงๆแบบนี้ โอ้ยผิวสวยๆครับเลขโค้ดเบอร์อะไรพี่จ๋าเลขโค้ดเบอร์แปดสองนวะต่อเก้ารอบนะรายการนี้ขอพี่น้องเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอสำหรับเนื้อนวะโลหะจัดสร้างเพียงแค่เก้าสิบเก้าเหรียญในโลกนะนวะโลหะสี่ร้อยห้าสิบบาทไปนะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้นะพี่ชายนะครับยี่สิบห้ารายการนะครับตอนที่หนึ่งนะครับส่วนตอนที่สองจะพบกันนะใหม่ครับนะชอบใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะอย่างนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ